สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาคุยกันค่ะ ถึงวงกลม 3 วงในชีวิตเราอะค่ะ ก็มีคือวงแรกนะคะก็คืออดีต วงที่ 2 คือปัจจุบัน และวงที่ 3 คืออนาคตนะคะถ้าเราอะค่ะเอาหลายๆวงมาซ้อนกันนะคะ มันก็จะหนักและมันก็จะซับซ้อนสำหรับชีวิต และมันก็จะไปต่อไม่ได้ และมันก็จะสับสนกับชีวิตเรานะคะ แต่ถ้าเราอะค่ะแยกมันเป็นอิสระของแต่ละวงอะค่ะ อดีตก็คืออดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตยังไม่ถึง และถ้าเราทำวันนี้ปัจจุบันนี้ตอนนี้ให้ชัดเจนแล้วก็มีความสุขกับมันนะคะ อดีตก็ไม่ต้องไปพูดถึง เพราะว่ามันอดีตก็คือสิ่งที่สอนประสบการณ์เราให้เราเติบโตอะค่ะเพราะทุกๆปัญหาแล้วก็ทุกๆเรื่องราวในอดีตนะคะ มันทำให้เราเรียนรู้ และการเรียนรู้เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นด้วยนะคะ ส่วนอนาคตเนี่ยยังมาไม่ถึง ถ้าเราทำปัจจุบันนี้ให้ดีแล้ว เราก็มีแผนการที่จะวางอนาคตได้ค่ะ แล้วก็คิดแบบมี step นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลค่ะ และเป็นอิสระต่อทุกๆวงเลยนะคะ และนั่นแหละค่ะ ก็คือความสำเร็จณปัจจุบันเลยที่เราจะทำมันได้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ แยกอิสระจากวงกลมทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ให้เป็นอิสระต่อกันแล้วก็ทำมันณวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ love love ค่ะ